สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเบรคดาวน์นะครับขนาด 7 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเบรคดาวน์ของยี่ห้อ SAKAI นะครับผมรุ่น SW651 นะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น rare item นิดนึงนะฮะนานๆเนี่ยจะมีเข้ามาทีนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นรถเบรคดาวน์ขนาด 7 ตันนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูปั๊มด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ ปั๊มก็มาแห้งดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนนะครับนี่นะฮะ ปั๊มตัวเดินสวยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะ เนื้อตัวเนี่ยมาเลี่ยมดีมากๆเลยนะครับถังน้ำด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้ผุอะไรนะครับนี่นะฮะ เนื้อเต็มดีปกตินะครับในส่วนของถังน้ำนะครับถังน้ำสวยนะคันนี้นะฮะ นี่นะครับ สภาพรอบคันสวยนะครับดูปั๊มอีกฝั่งกันบ้างนะครับ นี่นะครับปั๊มแห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะเจ้าเบรคดาวน์ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับหลังคานะฮะมาพร้อมกับหลังคาครบชุดเลยนะครับซึ่งเนี่ยบางคันนะครับก็มีมาบางคันก็ไม่มีมานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมนะครับในชุดของหลังคาของเขานะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูกลางเอวกันนิดนึงนะครับ นะครับช่วงล่างสวยหมดเลยนะครับเนื้อตัวแห้งดีมากๆนะครับไม่ผุเลยนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะสวยนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับปั๊มแห้งนะครับปั๊มแห้งทุกจุดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ นี่นะเนียบมากๆนะครับ นี่นะฮะถังน้ำด้านหลังเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับ สวยหมดเลยนะครับ โอเคนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับปั๊มอีกฝั่งหนึ่งก็แห้งหมดนะครับ เนียบนะครับคันนี้นะมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ SAKAI SW651 นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนที่นั่งคนขับกันบ้างนะครับ นี่นะครับพอขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าตาคอนโซลของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะ คอนโซลประมาณนี้นะครับเบาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองขับ test ให้ดูกันนิดนึงนะครับมาลองระบบตัวสั่นของเขานะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดตัวสั่นก่อนนะครับปึ๊บ โอเคลองเดินหน้าถอยหลังดูนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นะ นี่นะครับระบบสั่นของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกติเลยนะครับนี่นะสั่นแรงดีมากๆนะครับ นะฮะ แรงดีนะครับตัวนี้นะครับระบบสั่นซึบของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเดินหน้าถอยหลังได้ปกติพวงมาลัยนะครับนิ่มดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูกันนะครับ เนี่ยนะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเราเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่นะครับรหัสเครื่องเนี่ยเป็นตัว W04D นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่นะ เครื่องยนต์ W04D นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับผมตามรหัสชื่อของเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะด้านในเนี่ยมาสวยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของที่หน้าบนขับนะครับแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว SW651 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถเบรคดาวน์นะครับขนาด 7 ตัน SAKAI SW651 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอใครต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดรอบคันนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันทลายทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ คันนี้เนี่ยก็มาสวยมากๆเลยนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว SAKAI SW651 คันนี้ครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ